ธาตุพระเสาร์เผาไหม้แต่ไร้แสง ความรุนแรงร้อนรุ่มดังสุมขอน เปรียบเพลิงดุระอุไอยิ่งไฟฟอน เป็นความร้อนเกิดจากแรงแสงระวี ทศทิสาหรดีมีที่มั่น พวกต้องทันซ่องโจรคอยปล้นจี้ กรรมกรจรจัดพัสดี ซื้อขายที่กสิกรรมทำสีรา อารมณ์ซ่านพลาดพลาดหวาดวิตก ระแวงวกมุทรุดุหนักหนา ถึงคราวอ่อนผ่อนเรื่อยทำเฉื่อยชา ไม่นึกหาเหตุผลทั้งต้นปลาย การพนันขันต่อชอบก่อเหตุ มักอาเพศเสื่อมประสาทไม่ขาดหาย โรคประจำรำไส้ในร่างกาย รู้เชิงชายถึงขั้นอันธพาล ทิศผิวดำขำขันฟันขยิน จะยืนเดินแข็งกร้าวดูห้าวหาญ เป็นคู่มิตรชิดราหูอยู่ชั่วการ กับอังคารควรระวังเขาชิงชัง อีกพระศุกร์นั้นเป็นคู่ศัตรูเก่า พบกันเข้ามักเกิดยุ่งไม่สูงสิง คู่สมพลกับพระพุธสุดดีจริง สุริสิงห์เป็นคู่ธาตุแสนอาจองค์ ขอความสุขและความสวัสดี จงมีแด่ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่าน ชาวลัคนาราศีกรกฎ ดวงชะตาในรอบต้นปี จวบจนถึงกลางปีนั้น ก็ถือว่าดาวพระเคราะห์ที่ให้คุณกับชาวกรกฎมาหลายปี ก็น่าจะเป็นดาวพฤหัสบดี ซึ่งดาวพฤหัสบดีตกภพเรือนลาภะถือว่าเป็นสิงเกณฑ์มาตั้งแต่ประมาณกลางปีที่แล้ว แต่ดาวมฤตยูก็ถือว่าเบียนอยู่ภพเรือนลาภะเช่นกัน ก็จึงทำให้ดาวพฤหัสบดีก็อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่ ซึ่งดาวพฤหัสบดีได้มาตรฐานเกณฑ์ที่เป็นสิงเกณฑ์โยกหลังถึงลัคนาชาวกรกฎนั้น ก็ถือว่าสร้างความสำเร็จทั้งในเรื่องของมิตรสหายเพื่อนฝูงเจ้าใหญ่ในงานให้กับดวงชะตาได้เป็นอย่างดี ซึ่งถือว่าดาวพฤหัสบดีที่กำลังจะโคจรย้ายออกในภพเรือนลาภะประมาณกลางปีนั้น ถึงแม้จะเป็นภพเสียในภพเรือนวินาศ แต่ก็ยังชื่นอกชื่นใจอยู่บ้าง เพราะดาวพฤหัสบดีก็เดินเสริฐในช่วงปลายปี อีกทั้งชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ดาวพระราหูที่โคจรสถิตมาตั้งแต่ปี 66 ที่ภพเรือนสุภะในภพเรือนที่ 9 ถือว่าได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นอัมพุอุดมเกณฑ์ ซึ่งพระราหูก็ให้คุณกับชาวกรกฎอยู่พอสมควร ซึ่งเกณฑ์ที่เรียกว่าอุดม หรืออัมพุราศีของชาวอัมพุเกณฑ์ที่ชาวกรกฎพึงได้นั้น ก็อธิบายในเรื่องของการมีมาก การเข้ามามาก ทั้งในเรื่องของโภคทรัพย์ ความร่ำรวย การได้ผลประโยชน์และกำไร ทั้งจากคนรอบตัว คนรอบข้าง การแสวงหาโชคลาภและความสำเร็จ ทั้งในสถานการณ์แห่งที่ต่างๆ ซึ่งความเป็นอุดมเกณฑ์ที่ราศีและลัคนาต่างๆจะได้นั้น ก็ถือว่าสร้างคุณหนุนนำ และเป็นคุณูปการในห้วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา อีกทั้งชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ในเมื่อ 6-7 ปีที่ผ่านมา ดาวมฤตยูก็ถือว่าทำพิษในภพเรือนกัมมะ ซึ่งดาวมฤตยูที่ให้คำนิยามอันสมญานามว่าเป็นดาวมฤตยูนั้น ก็แสดงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การปรับเปลี่ยนทิศทางแนวทางในการดำเนินชีวิต ซึ่งดาวมฤตยูก็สำแดงเดชในเรื่องของภัยอาเพศ การปรับเปลี่ยนอย่างฉับพลันกระทันหัน ซึ่งมฤตยูที่เคยอยู่ในภพเรือนกัมมะของชาวกรกฎมาหลายปีนั้น ก็น่าจะเป็นห้วงระยะเวลาในเรื่องของการเปลี่ยนงาน การย้ายออกการเข้าออกจากงานเป็นว่าเล่น ทั้งการทำงานอิสระ การประกอบอาชีพ ในวิชาชีพและสายงานของตน ทั้งตรงสายงานบ้าง ไม่ตรงสายงานบ้าง ก็ถือว่าทำให้เกิดความผันผวนกับชาวกรกฎอยู่พอสมควร แต่ในปีพุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมานั้น ดาวมฤตยูก็โคจรสถิตย้ายออกจากภพเรือนกัมมะ ซึ่งดาวมฤตยูเข้าสู่ภพเรือนที่ 11 ถือว่าเป็นภพเรือนที่โยกหลังถึงลัคนาชาวกรกฎนั้น ถือว่าแสดงในเรื่องของเพื่อนฝูงมิตรสหาย คนที่เป็นสหธมิก คนที่เป็นเจ้าใหญ่ในงาน คนที่มีอำนาจเหนือเจ้าชะตา ซึ่งดาวมฤตยูในภพเรือนราภะนี้ ถือว่าแสดงในเรื่องของพลังอำนาจในทุกๆเรื่อง ทั้งเรื่องของคนใกล้ชิด คนที่เข้าหาเจ้าชะตา ซึ่งดาวมฤตยู ในห้วงปี2ปีนี้นั้น ก็ถือว่าดาวพระเสาร์ที่จะโคจรสถิตในภพเรือนสุภะในวันที่ 29 มีนาคมนั้น ก็ถือว่าเสาร์ก็โยกถึงมฤตยู ก็ถือว่าเบียนอยู่พอสมควร ทั้งในเรื่องของที่พึ่ง การพึ่งพาอาศัยกัลยาณมิตร ก็ต้องระวังในเรื่องของความเดือดร้อนทั้งมิตรสหายเพื่อนฝูง และคนที่เซาะก่อนบ่อนทำลาย ซึ่งถือว่าดาวมฤตยูที่โยกหลังถึงลัคนาที่ภพเรือนราพะนั้น ในเรื่องของโอกาส การแสวงหาโชคลาภความสำเร็จ และการหารายได้นั้น ก็ในเรื่องของการออนไลน์ การโซเชียล การใช้แพลตฟอร์มเทคโนโลยีต่างๆนั้น ก็ถือว่าแสวงหาและกอบโกยในเรื่องเหล่านี้ได้ แต่ดาวพฤหัสบดีที่จะโคจรสถิตในช่วงประมาณเดือนพฤษภานั้น ก็ถือว่าเข้าสู่ภพเสีย ซึ่งเป็นภพเรือนที่ 12 อันได้ชื่อว่าภพเรือนวินาศ ซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎ ซึ่งดาวพฤหัสบดีให้คุณในตำแหน่งสิงเกณฑ์ภพเรือนลาภะมาตั้งแต่ประมาณกลางปี 67 นั้น ในเมื่อมีสุข มีสรรเสริญ มีลาภยศประเดประดังเข้ามาในดวงชะตานั้น ก็ต้องมีสิ่งที่เป็นโลกธรรม8 ก็คือมีสุข ก็ต้องมีทุกข์ มีสรรเสริญ มีนินทา มีลาภยศสรรเสริญก็ต้องมีเสื่อมลาภเสื่อมยศกันไป ซึ่งดาวพฤหัสบดีที่โคจรสถิตและมีดาวมฤตยูเบียนอยู่นั้น ก็ถือว่าที่ใดมีผลประโยชน์ และมีส่วนได้เสียในตำแหน่งแห่งที่ต่างๆนั้น ก็ย่อมมีคนที่เสียประโยชน์ การอิจฉาริษยา การเอาดีใส่ตัวหาผลประโยชน์บนความทุกข์ของผู้อื่น ซึ่งถือว่าดาวมฤตยูที่โคจรสถิตในภพเรือนลาภะและจะโคจรสถิตไปอีกประมาณ 7 ปีนั้น ชาวลัคนาราศีกรกฎในเรื่องของการคบหาผู้คน การมีสัมพันธภาพสัมพันธมิตรกับคนที่อยู่ใกล้ตัวผู้ใกล้ชิด ตลอดจนถึงคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้าใหญ่ในงานของตน ก็ต้องประสานความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทั้งความรักความสัมพันธ์ ความเอาใจใส่ ซึ่งดาวมฤตยูที่เบียนภพเรือนลาภะและโยกหลังถึงลัคนานั้น ก็ถือว่าให้ทั้งคุณและโทษ ซึ่งหากดาวมฤตยูหากให้คุณนั้น ก็ต้องมีดาวสุภเคราะห์โยกถึง และสัมพันธ์ถึงดาวมฤตยู ซึ่งดาวพฤหัสบดีที่จะโคจรสถิตในช่วงประมาณกลางปีนั้น ก็ถือว่าตกภพเรือนวินาศ ซึ่งก็จะเดินเสริฐในช่วงประมาณเดือนตุลาคม จนถึงเดือนธันวาคม ดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรสถิตเดินเสิร์ชก็คือเดินเร็ว จะโคจรสถิตเข้าไปที่ราศีกรกฎ ซึ่งกลุ่มตนุรักษ์ถือว่าได้กมุตเกณฑ์ ก็คือเกณฑ์ของดอกบัว อีกทั้งทับลัคนาก็มีมาตรฐานเป็นอุด ซึ่งในช่วงปลายปีนั้น หากดาวมฤตยูโยกถึงดาวพฤหัสบดีที่เป็นกมุตเกณฑ์ให้กับชาวกรกฎนั้น ก็น่าจะสร้างคุณประโยชน์ และถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ดวงขึ้นเป็นอย่างมาก อีกทั้งในวันที่ 29 มีนาคมนี้นั้น ดาวที่น่าจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ในช่วงปี 68 นี้ ก็น่าจะเป็นดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระเสาร์ที่ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวกรกฎ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนที่เล็งลัคนาชาวกรกฎนั้น ดาวพระเสาร์ที่จะโคจรสถิตในภพเรือนที่ 9 ถือว่าเป็นภพเรือนที่ตรีโกณถึงลัคนา ซึ่งการตรีโกณนั้นก็ถือว่าให้คุณมากกว่าให้โทษ อีกทั้งดาวพระเสาร์ที่โคจรสถิตในภพเรือนสุภะ ซึ่งแสดงถึงภพเรือนที่เกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า ดาวพระเสาร์ในตำแหน่งนี้ ก็ถือว่าได้เกณฑ์ที่เรียกว่าอัมพุอุดมเกณฑ์ ซึ่งความเป็นอัมพุอุดมเกณฑ์ของชาวกรกฎนั้น ก็แสดงในเรื่องของการแสวงหา ทั้งในเรื่องของความเจริญ การก้าวไปสู่ความสำเร็จ อีกทั้งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ และเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ซึ่งถือว่าเป็นเกษตรแฝดเรือนร่วมเรือนกันกับภพเรือนมรณะนั้น ก็ในเรื่องของการเดินทาง การทำธุรกิจร่วมค้าร่วมทุน การร่วมหุ้น ซึ่งพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเจอคนที่ชอบ คนที่ใช่ คนที่ร่วมลงทุนกับชีวิต ก็มีโอกาสในระหว่างพบปะพบเจอ ทั้งต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม ซึ่งดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของดวงโลกและดวงเมืองนั้น ก็มีโอกาสในเรื่องของการพลัดถิ่น แดนไกล การห่างเหินจากภูมิลำเนา ก็เหตุและปัจจัยในเรื่องของกิจการหน้าที่ ตำแหน่ง และสายงานอาชีพของตน ซึ่งดาวพระเสาร์เบียนในภพเรือนสุภะ ก็ถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ ก็ยังถือว่าเป็นดาวที่แสดงในเรื่องของความลำบาก ในเรื่องของความเหนื่อยยาก ก็มีโอกาสในเรื่องของการสร้างโปรเจกต์ การมีโครงการแผนระยะยาว ซึ่งพระเสาร์เดินสถิตในราศีใดภพเรือนใดนั้น ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ปีครึ่ง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการวางแผน การบริหารจัดการการริเริ่ม และความต่อเนื่องในการร่วมกันประสาน ทั้งขั้นตอนวิธีการและการดำเนินกิจการต่างๆนั้น ก็น่าจะทำให้ชาวกรกฎมีแผนงานที่ดี และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นอัมพุอุดมเกณฑ์ ซึ่งถือว่าจะได้เกณฑ์อุดมไปอีก2 ปีกว่าๆนั้น ก็เป็นห้วงปีที่ดาวพระเสาร์จะสำแดงเดชอิทธิฤทธิ์ในภพเรือนสุภะนี้ ก็ในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากร การดูแลที่อยู่ที่อาศัย อีกทั้งในเรื่องของความห่างเหินความห่างไกล ซึ่งดาวภพเรือนปัตตนิโคจรไปสถิตในภพเรือนที่ 9 ซึ่งมีโอกาสในเรื่องของการห่างเหิน หรือเหตุที่ทำให้ห่างไกล ซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎในรอบปี2 ปีนี้นั้น ดาวพฤหัสบดีก็ถือว่าให้คุณ ทั้งในช่วงปลายปี 68 และต่อเนื่องจนถึงปี 69 ซึ่งปีพุทธศักราช 2568 นั้น ดาวที่เป็นเจ้าภาพใหญ่ก็น่าจะเป็นดาวพระเสาร์ ซึ่งก็ถือว่ามีเจ้าภาพร่วม นั่นก็คือดาวมฤตยู แต่ปี 68 นี้นั้น ดาวที่เป็นเจ้าภาพรอง ซึ่งถือว่าสำแดงเดชเช่นกัน ก็น่าจะเป็นดาวพระราหู ซึ่งดาวพระราหูจะโคจรย้ายสถิตในช่วงประมาณวันที่ 18 พฤษภาคม ซึ่งถือว่าพระราหูจะเป็นเกษตราธิบดี และสถิตในภพเรือนของตนเองที่ภพเรือนมรณะ ก็เดี๋ยวช่วงกลางปี ก็น่าจะมีในเรื่องของการจัดการดูแลหุ้นส่วน การดูแลในเรื่องของมรดกพินัยกรรม การจัดการในเรื่องของกรมธรรม์สินเชื่อต่างๆ ก็น่าจะเป็นปีที่ชาวกรกฎในช่วงปี 68 จนถึงปี 69 นั้น ในเรื่องของการแปรสินทรัพย์ การแปรสภาพ ทั้งทรัพย์ในดิน สินในน้ำ อสังหาริมทรัพย์ การขายทอดตลาด การบริหารจัดการทรัพย์สิน ทั้งโดยการสืบสันดานในวงศาคณาญาติ อันที่เกี่ยวพันทั้งพฤตินัยและนิตินัย ซึ่งดาวพระราหูเป็นเกษตรในภพเรือนมรณะ และดาวพระเสาร์ที่เป็นตนุของดาวเสาร์ไปโคจรสถิตที่ภพเรือนสุภะนั้น ก็ถือว่าน่าจะเป็นปีในเรื่องของการเดินทาง ทั้งการจัดการการดูแลที่เกี่ยวพันกับผลประโยชน์แห่งที่ของตน ซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎในรอบปี2 ปีนี้นั้น ดาวพระเสาร์ตรีโกณถึงลัคนาเป็นอัมพุอุดมเกณฑ์ ก็เป็นห้วงปีที่ชาวกรกฎนั้น ในเรื่องของการดำเนินชีวิต การจัดการการดูแลที่อยู่อาศัย และความสงบเรียบร้อยภายในบ้านในเรือนของตนเองนั้น ก็ถือว่ามีโอกาสและทิศทางที่จะนำพาไปสู่ความเจริญและความผาสุกในอนาคตการ ซึ่งดาวพระเสาร์ก็จะโคจรย้ายในวันที่ 29 มีนาคม ซึ่งถือว่าพระเสาร์ก็เดินเสริฐ ซึ่งตามหลักปฏิทินโหราศาสตร์นิรายณะราหิรี ก็ถือว่าเดินเร็วกว่าปกติ ซึ่งหากชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดนั้น ที่ชอบการดูดวงแบบสุริยญาติก็คงจะเข้าใจกันว่า ดาวพระเสาร์จะโคจรย้ายในเดือนพฤษภา แต่ปฏิทินโหราศาสตร์ที่เป็นนิรายณะราหิรีนั้น ถือว่าอิงในวิถีโคจรของดาราศาสตร์ และวิถีความเป็นจริงตามแบบของนาซา อีกทั้งดาวมฤตยูก็เดินไม่ตรงกับแบบสุริยญาติ ซึ่งดาวมฤตยูจะโคจรสถิตที่ภพเรือนราภะของชาวกรกฎนั้น ก็วันที่ 19 มีนาคม ซึ่งดาวมฤตยูถือว่าเป็นภพเรือนที่กระทบและถึงลัคนาของชาวกรกฎ ซึ่งภพเรือนที่ 11 เป็นภพเรือนที่โยกหลังถึง ก็เป็นห้วงระยะเวลา 6-7 ปีที่ดาวมฤตยูจะสถิตในภพเรือนนี้ ก็ต้องระวังในเรื่องของการขัดลาภ การขัดขวางความเจริญ ทั้งมิตรสหายกัลยาณมิตร ตลอดจนถึงการสูญเสีย การเสื่อมลาภเสื่อมยศ เสื่อมเกียรติ เสื่อมศักดิ์ศรี เพราะการเซาะกลบ่อนทำลาย อีกทั้งภพเรือนนี้นั้น เป็นภพเรือนที่ 11 ถือว่าเป็นภพเรือนที่บีบลัคนา ก็ต้องระวังในเรื่องของคนมีสี คนมีอิทธิพล เจ้าหน้าที่รัฐ อีกทั้งในเรื่องของคนที่มีอำนาจเหนือเจ้าชะตา ก็ยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นัก ซึ่งสมญานามกับดาวมฤตยูที่รู้กัน ว่าดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวที่สร้างความผันผวนการเปลี่ยนแปลง และคอยกลั่นแกล้งในดวงชะตาอยู่เสมอมา ก็ขอเป็นความหวัง และคาดหวังสิ่งดีๆที่จะเกิดมีกับชาวกรกฎ แต่เดือนมีนาคมตลอดจนถึงเมษายนนี้นั้น ดาวพระเคราะห์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนต่างๆ อันมีดาวพันธุอย่างดาวพระศุกร์นั้น ก็เดินโคจรสถิตที่ภพเรือนสุภะที่ราศีมีน ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นก็ถือว่าโคจรพักองศาอยู่ช่วงหนึ่ง จึงทำให้ดาวพระศุกร์จะโคจรสถิตที่ราศีมีนภพเรือนสุภะไปอีก 3-4 เดือนข้างหน้า ซึ่งพระศุกร์ในตำแหน่งนี้ก็ถือว่าเป็นอุจ ซึ่งดาวพระศุกร์ก็ไปสถิตกลุ่มร่วมทั้งพระราหู ทั้งดาวเจ้าเรือนการเงิน ซึ่งเป็นดาวพระอาทิตย์ อีกทั้งดาวพุธก็เป็นนิจและเป็นประอยู่ที่ภพเรือนสุภะภพเรือนตรงกันข้าม ซึ่งก็เป็นห้วงระยะเวลาในเรื่องของการจะต้องจัดการทั้งในเรื่องของความรอบคอบ การดูแลเอาใจใส่ ทั้งการประสานงาน การเจรจา การพูดคุยพบปะ นัดพบกับคนหมู่มาก ซึ่งดาวพุธเป็นประและเป็นนิจ และเข้าเกณฑ์พินทุบาทในภพเรือนสุภะนั้น ซึ่งดาวพุธก็ถือว่าอ่อนกำลังมาก ก็ต้องเป็นห้วงระยะเวลาประมาณ2เดือนที่ดาวพุธจะสถิตในราศีมีนประมาณ2เดือนกว่าๆนั้น ก็ต้องระวังในเรื่องของการผิดนัด การผ่อนผัน การเบี้ยวหนี้ การชำระหนี้ อีกทั้งในเรื่องของการพึ่งพิง พึ่งพาอาศัย การไหว้วานขอความช่วยเหลือ อีกทั้งดาวพระอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวกรกฎนั้น ก็จะโคจรสถิตกลับมาเดินปกติ ซึ่งก็ถือว่าพักองศากันมาประมาณเกือบ 2-3 เดือน ซึ่งพระอังคารก็เดินสถิตจรในภพเรือนวินาศ ซึ่งกว่าจะออกจากภพเรือนวินาศ และจะย้ายไปกุมลัคนานั้น ก็ประมาณวันที่ 3 เมษายน ซึ่งพระอังคารก็เริ่มเดินปกติ ในช่วงประมาณเดือนมีนาคม แต่ก็ยังต้องระวังในเรื่องของความเสียหาย ความเหน็ดเหนื่อย ความอึดอัดคับข้องใจในเรื่องของตำแหน่งแห่งที่ การทำงานของตนที่มีความหนัก ความเหนื่อย การแบกรับอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งภพเรือนวินาศที่ดาวอังคารโคจรถอยหลังและมาสถิตอยู่นั้น ก็ในเรื่องของสิ่งที่เป็นข้างหลัง การแบกรับสิ่งต่างๆที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน แต่ซึ่งเดือนมีนาคมเมษาและพฤษภานั้น พระศุกร์ก็ยังสถิตเป็นอุจอยู่ที่ราศีมีนภพเรือนสุภะ ก็มีโอกาสในเรื่องของการแสวงหาโชคลาภ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงการเสี่ยงโชค ทั้งการเดินทางการพบปะพูดคุย และหาความสุขความเจริญในต่างถิ่นต่างแดน การท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของชาวกรกฎ ซึ่งดาวพระเสาร์ถือว่าเป็นอัมพุอุดม ในความอุดมเกณฑ์ที่ชาวอัมพุราศีพึงจะได้นั้น ก็ควรจะเป็นปีที่ทำให้เกิดความอิ่มเอิบใจ ความสมัครสมานสามัคคีกันในหมู่คณะ อีกทั้งคนที่ทำให้เรามีความสุข และสร้างเสริมความประสบความสำเร็จ และความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนั้น ก็คือคนที่เป็นคนสำคัญ ทั้งคนที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายวงศาคณาญาติ อีกทั้งคนที่เป็นกัลยาณมิตร คนที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ก็หวังว่าจะเป็นปีที่จะสร้างเสริม และให้ความสะดวกความสบาย ก่อเกิดคุณูปการให้กับชาวกรกฎตลอดจนถึงปี 2570 และปี 68 ตลอดจนถึงปี 69 นั้น ดาวพฤหัสบดีก็จะทยอยให้คุณหนุนนำทั้งในเรื่องขององค์ความรู้การประสิทธิ์ประสาทวิชา ซึ่งดาวพฤหัสบดีจะกุมลัคนา และจะเป็นกมุตเกณฑ์ให้กับชาวกรกฎนั้น ถือว่าดาวพฤหัสบดีแสดงในเรื่องของคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีความรู้ความสามารถ ทั้งหมอครูพระครูบาอาจารย์ ที่อันได้ชื่อว่าบัณฑิตทั้งหลายทั้งปวงนั้น ก็จะนำทางส่องแสงและส่องสว่างให้ชาวกรกฎได้เห็นหนทางที่ดี อันจะนำไปสู่ทิศทางและแนวทางและวิถีในการดำเนินชีวิตในอนาคตการเบื้องหน้า ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ และขอให้รอดพ้นจากอุปัทวะ อันตราย และอริราชศัตรูทั้งหลายทั้งปวงนั้น ก็ขอให้มารายหายสิ้น และขอให้เป็นปีที่เจริญไปด้วยโภคทรัพย์ สมบัติ ความมั่งมีความร่ำรวย และความเกษมเปรมปรีในทุกที่ทุกสถาน และขอให้เป็นปีที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในกิจการหน้าที่ การแสวงหาโอกาส ความสุขและความเจริญในต่างถิ่นต่างแดน ทั้งการข้ามน้ำข้ามทะเล การจรและการผจญภัยในที่ต่างๆ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ และรอดปลอดภัยในทุกที่ ทุกสถาน ทุกที่วาราตรีกาล ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น จงมีแต่ความโชคดี ทั้งตลอดปี และตลอดไป ขอบพระคุณครับ